หมายเลข 5 ในวิชาตัวเลข ความหมายลักษณะเฉพาะและอื่นๆดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่แสดงเลข 5 ในทางตัวเลขพวกเขาสนุกกับการมีช่วงเวลาที่ดีและเปล่งประกายพลังงานมากมาย ผู้คนสนุกกับการอยู่ใกล้พวกเขาด้วยเหตุนี้ เป็นการยากที่จะอธิบายออร่าของพวกเขา พวกมันมีความยืดหยุ่นอย่างไม่น่าเชื่อในสภาวะที่แข็งแกร่ง และจะตัดสินใจอย่างเร่งรีบเมื่อจำเป็น พวกเขาสนุกกับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นและเปิดกว้างต่อประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่เสมอธรรมชาติแห่งการผจญภัยของหมายเลข 5 เพื่อสัมผัสกับกิจกรรมใหม่ๆในชีวิต ถือเป็นคุณลักษณะพื้นฐานประการหนึ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความสมหวัง ราศีสิงห์มีความเกี่ยวข้องกับเลข 5 เนื่องจากเป็นราศีที่ 5 และมีความเกี่ยวข้องกับความกระฉับกระเฉงและความตื่นเต้นตามหลักโหราศาสตร์ หมายเลข 5 ยังเกี่ยวข้องกับการพึ่งพาความรู้ของชาวราศีกัน และการพึ่งพาการนำแนวคิดใหม่ๆของชาวราศีเมถุน พวกเขาสนุกกับการได้รับการปลดปล่อยและสัมผัสประสบการณ์การผจญภัยของชีวิต พวกเขาไม่ชอบการวางแผนและคิดค้นแนวคิดเพื่อช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จ แต่พวกเขากลับเชื่อสัญชาตญาณของตนเองและพบว่าตนเองสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว หมายเลข 5 สนุกกับการปรับเปลี่ยนเพื่อสัมผัสประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่าง พวกเขาไม่ชอบความสม่ำเสมอและมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาพวกเขาสนุกกับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น คนเหล่านี้ชอบที่จะเป็นนักแก้ปัญหา ดังนั้นคุณจะเห็นคนที่มีเลขศาสตร์เลข 5 มีความสมดุลในชีวิตด้วยทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม คนเหล่านี้จึงมักจะคำนึงถึงเรื่องทางปัญญาด้วย อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ค่อนข้างจะใจร้อน ดังนั้นการยุยงโดยไม่จำเป็นอาจเป็นอันตรายต่อผู้คนได้ นอกจากนี้ผู้คนหมายเลข 5 ในศาสตร์แห่งตัวเลขยังชอบที่จะเพิ่มการรับรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆอีกด้วย มันทำให้พวกเขารักษาพลังงานและปรับปรุงการจัดการในชีวิต ไม่เพียงแต่พวกเขาเป็นคนทำงานที่มีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนที่มีนิสัยกระตือรือร้นและมีจุดยืนที่แข็งแกร่งอีกด้วย ศาสตร์แห่งตัวเลข 5 ลักษณะบุคลิกภาพ พวกเขามีคุณสมบัติที่ชอบทำทุกอย่างให้สำเร็จด้วยตัวเอง ไม่พึ่งพาผู้อื่นในหน้าที่ของตน และชอบคิดวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆเพื่อจัดการกับปัญหาและอื่นๆอีกมากมาย เลข 5 เป็นเลขที่ทรงพลังมาก พลังงานนี้ปลูกฝังความหลงใหลในตัวพวกเขาอย่างมาก ส่งผลให้เกิดออร่าที่ทุกคนชื่นชม พลังงานของพวกเขามีความสำคัญต่อความสำเร็จเนื่องจากเป็นไปตามธรรมชาติ ซึ่งช่วยประหยัดเวลาได้มาก หมายเลข 5 มีความกระตือรือร้นอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งมีส่วนทำให้พวกเขามีความทะเยอทะยานและอยากรู้อยากเห็นในทุกสิ่ง การสำรวจเส้นทางใหม่ในชีวิตเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขา ทัศนคติแบบปัจเจกบุคคลไม่ได้หมายความว่าพวกเขาชอบอยู่คนเดียว พวกเขาชอบพูดคุยและคบหากับผู้อื่นมากกว่า ธรรมชาติของพวกเขาเปิดโอกาสมากมาย เพราะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนั้นเรียบง่ายและราบรื่น หมายเลข 5 เป็นคนใจร้อนเมื่อพูดถึงการกระทำของพวกเขา แนวโน้มนี้อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ดี เนื่องจากพวกเขาจะพลาดสิ่งสำคัญหากพวกเขาไม่อดทน แนวโน้มนี้จะนำไปสู่ข้อพิพาทในช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก ส่งผลให้เกิดการรบกวนกระบวนการสื่อสาร นอกจากความกระตือรือร้นและคุณลักษณะอื่นๆแล้วพวกเขาค่อนข้างไม่น่าเชื่อถือกับสิ่งต่างๆ เนื่องจากพวกเขาเปลี่ยนใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาความคิดที่หลากหลายสามารถนำไปสู่ความไม่ถูกต้อง ซึ่งทำให้กำหนดเวลาการประชุมกลายเป็นเรื่องท้าทาย เนื่องจากพวกเขาไม่ได้พิจารณาสิ่งต่างๆมากนักก่อนที่จะทำอะไรสักอย่าง แต่ทำตามสัญชาตญาณบอกแทนพวกเขาจะเจออุปสรรคมากมายในระยะยาว เพราะการขาดการมองการไกลจะนำไปสู่สถานการณ์ที่ยากลำบาก ทำให้พวกเขาดูคาดเดาไม่ได้ตัวเลขหมายเลข 5 ในอาชีพการงานคนเหล่านี้คือประเภทคนที่ต้องอาศัยการพิจารณาถึงความรวดเร็วและวัฒนธรรมไม่ได้ และจะสำรวจเดินป่าเพื่อสำรวจโอกาสอันเป็นผลมาจากการที่เราจะปูทางประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อการนี้ เรื่องของอาชีพการงานอย่างจริงจังเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับการวางแผนและปฏิบัติตามเพื่อให้ปฏิบัติตามหลักการ การดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพและดำเนินการอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำไปใช้ปฏิบัติมีความสำคัญมากกว่าการเตรียมขั้นตอนต่างๆ จะได้รับข่าวสารทันทีที่คุณสามารถใช้มีผู้บริหารแต่องค์กรเป็นรายบุคคลในการดำเนินการ เขาอาจไม่ชอบกิจวัตรในสำนักงานใหญ่อีกครั้งซ้ำซากจำเจจะไม่ได้รับอำนาจ ตามศาสตร์แห่งตัวเลขผู้ก่อตั้งศาสตร์แห่งตัวเลข 5ส่วนใหญ่จะให้เป็นนักเขียนพนักงานขายบุคคลทั่วไป ผู้จัดการคนดังและอื่นๆอีกมากมายที่เยี่ยมยอดคนสื่อสารเก่งๆได้เลยที่นักพูดที่เก่งด้วยความนิยมด้านวาจาและเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมเพราะว่าคนมักจะนำเสนอที่ดีกับงานผู้ดูแลระบบและโชคเข้าข้างพวกเขาด้วยหนึ่งในตัวเลขศาสตร์เลข 5 แหล่งที่มาของโชคและคุณสมบัติครบถ้วนได้รับในประสิทธิภาพสูงที่ดี หมายถึงตัวแทนการท่องเที่ยวผู้จัดการและอื่นๆ ตัวเลขแห่งความรักหมายเลข 5 ความโน้มเอียงตามธรรมชาติในการเข้าสังคมจะขับเคลื่อนพวกเขาไปข้างหน้าในสังคมอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาจะว่ายไปมาและทุกคนก็รู้สึกหลงใหลในออร่าของพวกเขา นอกจากนี้ยังจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่สำคัญและน่าตื่นเต้น แต่เมื่อกลายเป็นเรื่องปกติและน่าเบื่อหน่ายความสัมพันธ์ก็อาจไม่ดำเนินต่อไป หากพวกเขาอยู่ด้วยกันต่อไป ความสัมพันธ์และความรักของพวกเขาจะเบ่งบาน แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ พวกเขามักจะมองหาสิ่งที่น่าสนใจอยู่เสมอ ดังนั้นหากพวกเขาค้นพบคู่รักที่มีความสนใจเหมือนกันทั้งหมดและชอบผจญภัยมาก มีงานอดิเรกที่หลากหลาย พวกเขาจะพบจุดยืนที่มีร่วมกันอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะนำไปสู่ทิศทางใหม่ที่น่าตื่นเต้นในความสัมพันธ์ของพวกเขาที่ไม่มีใครเคยสัมผัสมาก่อน หากใครมีความสัมพันธ์กับเลขศาสตร์หมายเลข 5 พวกเขามักจะภักดีต่อคู่ของตนคนเหล่านี้เก่งเรื่องเจ้าชู้มาก แต่เมื่อพวกเขาคบกับใครสักคนคนเหล่านี้จะไม่นอกใจหรือหลุดลอยไป พวกเขาไม่สร้างกฎเกณฑ์ที่ไม่จำเป็นกับคนรักหรือประพฤติตนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ นอกจากนี้พวกเขายังเชื่อว่าจะปลดปล่อยผู้อื่นให้เป็นอิสระและเป็นอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการ อย่างไรก็ตามหากคู่ของพวกเขาพยายามขังพวกมันไว้ในกรง คนเหล่านี้จะไม่มีเวลาทำลายข้อจำกัดและแยกตัวออกไป ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าคนที่มีความรักเกี่ยวกับเลขศาสตร์หมายเลข 5 นั้นภักดีต่อคู่ของตนแต่ก็ให้ความสำคัญกับอิสรภาพของพวกเขาอย่างเท่าเทียมกัน จุดแข็งและจุดอ่อนของเลข 5 ในด้านตัวเลขจุดแข็ง พวกเขาเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ พวกเขามองการไกลทำให้พวกเขาค้นพบทางเลือกชีวิตใหม่ วิธีที่พวกเขาทดลองถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด พวกเขามีความกล้าหาญและแรงบันดาลใจมากจนดึงดูดช่วงเวลาใหม่ๆในชีวิตเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงาน ความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ระยะยาวใดๆ พวกเขาเปลี่ยนแปลงตามความจำเป็นและไม่พึ่งพาความรู้สึก พวกเขามีแนวโน้มที่จะพบปะผู้คนและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของทีมเนื่องจากพวกเขาสนุกกับการสำรวจและค้นพบสิ่งใหม่ๆ พวกเขาไม่พลาดโอกาสในการมีส่วนร่วมอย่างมีประสิทธิภาพ ความอ่อนแอ ความไม่ถูกต้องและความยืดหยุ่นมักส่งผลให้พวกเขาละเลยข้อผูกพันและข้อตกลงทั้งหมด สิ่งนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยในความน่าเชื่อถือทั้งในบริบทที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับการวางแผนและวางแผนกลยุทธ์เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์มากนัก แต่พวกเขาชอบที่จะตามกระแสซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาตำแหน่งและพลาดโอกาส เนื่องจากพวกเขาสนุกกับการไม่กังวลและเปลี่ยนตารางงานบ่อยๆ การยึดมั่นในคำมั่นสัญญาที่พวกเขาทำไว้จะยากขึ้นหรือเป็นไปไม่ได้ สีนำโชคและอัญมณีสำหรับตัวเลขศาสตร์หมายเลข 5 หมายเลข 5 หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความยุติธรรม ความรู้และความเข้าใจทางคณิตศาสตร์และถูกควบคุมโดยบัตเอช เมอร์คิวรียังแสดงถึงความมีเหตุมีผลความบริสุทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยเมื่อใดก็ตามที่เราดูบุคลิกภาพและคุณลักษณะของเลข 5 เราจะเห็นว่าเลข 5 มีความคิดสร้างสรรค์สูงสนุกสนานและชอบถูกปล่อยให้เป็นอิสระ พวกเขาต้องการถูกรายล้อมไปด้วยมนุษย์เนื่องจากเป็นสัตว์ที่เข้าสังคมได้ พวกเขามีความสัมพันธ์ระยะยาวที่ทั้งมีส่วนร่วมและเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่สดใหม่ สีเทาอ่อนสีขาวสีเงินและสีแวววาวอื่นๆเป็นสีนำโชคสำหรับเลขศาสตร์หมายเลข 5 อย่างไรก็ตาม พวกเขาจะผูกมิตรกับใครก็ได้และสามารถแต่งกายด้วยเฉดสีใดก็ได้ แม้ว่าควรหลีกเลี่ยงโทนสีเข้มก็ตาม เพชรเงินหรือแพลตตินัมที่ประดับด้วยหินนำโชค